การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ มันมีข้อมูลหนึ่ง ที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ และมันเป็นการทุจริตแบบใหม่ การทุจริตแบบใหม่ก็คือการเอาเงินขององค์กรอิสระ มาใช้ในการหาเสียงให้กับพรรคการเมือง นี่เกริ่นไว้อย่างนี้นะครับ คำว่าองค์กรอิสระนั้นเนี่ย ก็เป็นองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับการสื่อสาร องค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับการสื่อสารนี่เขาจะมีเงินที่เก็บมาจากบริษัทโทรศัพท์เอาเงินที่เก็บมาจากโอเปอเรเตอร์ทีวีต่างๆเนี่ยครับเข้ามามีเงินหลายแสนล้านบาท แล้วก็จะเอาเงินนี้ไปตั้งเป็นกองทุนกองทุนหนึ่ง เพื่อที่จะใช้สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการ พัฒนาด้านสังคมดิจิตอล ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จะรู้ว่า องค์กรนี้ น่าจะเป็นองค์กรใด องค์กรนี้ วัตถุประสงค์ของการนำเงินไปใช้นี่ดีครับ ดีมาก แต่ อิทธิพลของพรรคการเมืองและนักการเมืองที่นำเงินนี้มาใช้นั้นน่ะ มันไม่ดี ที่ไม่ดีนี่ผมจะเกริ่นก่อน ให้ท่านทั้งหลายจับตาดูว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้จะมีการเปิดเผยเรื่องนี้ไหม นั่นก็คือความพยายามที่จะเอาเงิน ค่าธรรมเนียม ที่บริษัทโทรศัพท์ ที่โทรทัศน์ ผ่านดาวเทียม โทรทัศน์ ต่างๆเนี่ยนะครับที่ต้องจ่ายเงิน ไปกองไว้นี่ เอาเงินนั้นเนี่ย มาใช้ ในการแจกจ่ายพี่น้องประชาชน แจกจ่ายพี่น้องประชาชนไม่พอครับ ยังมีการหักค่าหัวคิวในเงินนั้นอีก ผมต้องบอกท่านทั้งหลายอย่างนี้ครับ มันมีโครงการโครงการหนึ่ง ตอนนี้ตั้งเงินกันไว้นี่จะใช้ สองพัน กว่าล้านบาท เพื่อเอาเงินนี้นี่ ไปฝึกอบรม พี่น้องประชาชนนะครับ ทิศสีไม่ใหญ่มี ป้าแม่น พี่น้องประชาชนในเขตชนบท ก็คือเขตหมู่บ้านนะครับ เพื่อให้ รู้ และเท่าทัน สังคมดิจิตอล สังคมออนไลน์ ถามว่าดีไหมครับดีเพราะเป็นการพัฒนาและยกระดับ ยกระดับให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในชนบทเนี่ยอยู่ตามหมู่บ้านอยู่ตามตำบลที่ในเขตที่ออกจากตัวเมืองไปเนี่ย ได้รู้เท่าทัน ว่าการใช้เทคโนโลยี เพื่อดำเนินชีวิตนั้น ควรใช้อย่างไร การใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือจะหารายได้เพิ่มนั้น ควรทำอย่างไร ดีมากครับ การฝึกอบรมนี้ ตอนแรกเขาก็ให้มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทำหลักคิดดีครับ หลักคิดดีมาก คือเอาให้มหาวิทยาลัยนี่ทำ เพราะมหาวิทยาลัยนี่มีบุคลากร มีอาจารย์ มีผู้ช่วยอาจารย์ มีนักวิชาการ และก็มีนักศึกษา ที่เป็นคนเยาวชนคนรุ่นใหม่และเข้าใจว่า ในสังคมดิจิตอล ในสังคมที่สื่อออนไลน์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวเนื่อง กับชีวิตพี่น้องประชาชน อย่างมาก จนไม่อาจปฏิเสธได้ว่าวันนี้อิทธิพลของสื่อออนไลน์อิทธิพลของดิจิตอลนั้น อยู่ในชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ชีวิต ถ้าเดินไปตามแม่ค้าไปดูตาม ห้างร้านร้านตลาดแม่ค้าต่างๆก็ถ้าไม่ได้ขายของเนี่ยไม่มีคนมาซื้อก็หยิบมือถือขึ้นมาดู TikTok ดู Facebook ดู YouTube คนรุ่นใหม่ก็จะมาดู Twitter ดู TikTok ดู Facebook บางคนที่อายุมากสักหน่อยก็เลยเล่นไลน์อ่านไลน์ส่งไลน์กันคุยไลน์กัน คนสำคัญสำคัญหน่อยก็จะ เล่นกันเทเลแกรมเพราะว่าดักฟังไม่ได้ ท่านทั้งหลายครับนี่สังคมชีวิตของคนไทยมันเป็นอย่างนี้และโครงการที่เขาคิดขึ้นนี่ก็ดีครับ แต่ มันมีนักการเมืองอุบาทพวกหนึ่งที่มันเอาโครงการดีๆนั้นเนี่ยไปหากิน นี่ต้องบอกเลยไปหากิน นักการเมืองอุบาทชาติชั่วพวกนี้เนี่ยครับ เมื่อไหร่มันจะหมดไปจากสังคมไทยสักทีหนึ่ง ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปีนี้เนี่ย เก้าสิบ ปีแล้ว ระบบรัฐสภาปัจจุบันนี้ยังไม่เคยแก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชนทำให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น ดังที่เจตจำนงของผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองจาก Absolute Monarchy เป็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เก้าสิบ ปีแล้วครับ มีแต่ความล้มเหลว รัฐประหาร กบฏ เลือกตั้งรัฐประหารกบฏเลือกตั้งวนอยู่อย่างนี้ครับวงจรอุบาท นี่คือสิ่งที่จะต้องเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง โครงการดีอย่างนี้เขาก็ไปทำแล้วพอเขาไปทำนักการเมืองอุบาทชาติชั่วก็เข้าไปมีอิทธิพล อิทธิพลผ่านบริษัท อิทธิพลครอบงำมหาวิทยาลัย ทำให้โครงการนี้เอื้อ ต่อพรรคการเมืองของตนเอง เอื้อต่อบริษัท ที่สนับสนุนพรรคการเมืองของตนเอง นั่นก็คือเริ่มจากการจ้างที่ปรึกษาก่อน จ้างที่ปรึกษาเขียนโครงการ ที โอ อาร์ เพื่อล้อ ให้บริษัทเอกชนเนี่ย ซึ่งต้องการจะมาฮุบ เอาเงินที่มาใช้จ่ายเพื่อพัฒนาประเทศนี่ไปเป็น รายได้ของตนเองนี่ เขียนโครงการไว้บริษัทนี้จะต้องเข้าอย่างนี้หลักเกณฑ์อย่างนั้นและตัวเองก็ไปทำแล้วก็ล็อกสเปคบริษัทไว้ เขาเรียกว่าโครงการนำร่อง หรือภาษาอังกฤษบอกว่า Pilot Project โครงการนำร่องก็ล็อกสเปคไว้หมดเลยครับ จะต้องเป็นบริษัทเครือข่ายของพรรคการเมืองที่เป็นแกนหลักของรัฐบาลที่อยู่ภายใต้อุ้มมืออุ้มเท้าของนักการเมืองอุบาทชาติชั่วนี้ เอาละครับ Pilot Project โครงการนำร่องเสร็จเรียบร้อย พอเสร็จเรียบร้อยนี่ก็ผูกขาดเลย โครงการ Pilot Project นั้นเนี่ย ไม่ได้ใช้เงินมากครับ แต่พอทำ ที โอ อาร์ กำหนดรูปแบบล็อกสเปคไว้เรียบร้อยแล้ว บีบครับ เอาเงินมาเลยครับทีนี้ มากกว่า สองพัน ล้านบาท เอาเงินมาเลยครับ หลังจากนั้นก็แบ่งเค้กกันไป ให้ ลงพื้นที่ ที่พรรคแกนหลักของรัฐบาลเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ ก็ดีครับไม่เป็นไรเพราะว่า คนไทยได้เข้ามาอบรมแต่ที่มันอุบาทชาติชั่วมากกว่านั้นคืออะไรครับ ตั้งค่าอบรมไว้ หนึ่งหัว สี่พัน บาท ท่านทั้งหลายครับ อบรมพี่น้องประชาชน ให้รู้จักการ เล่นไลน์ ไลน์กรุ๊ป อบรมให้พี่น้องประชาชนใช้ เฟซบุ๊ก เป็น ทั้งแบบแฟนเพจ ทั้งแบบส่วนตัว ไลฟ์ยังไงขายของยังไง อบรมให้พี่น้องประชาชนใช้ Twitter เป็น อบรมให้ใช้ TikTok เป็น ใช้เงิน ต่อหัว สี่พัน บาท ท่านทั้งหลายครับ ท่านฟังไม่ผิดนะ อบรมให้ท่านเล่น TikTok เป็น อบรมให้ท่านเล่น Facebook เป็น อบรมให้ท่านเล่น ไลน์ เป็น เล่น Twitter เป็น ใช้เงินในการฝึกอบรมพี่น้องประชาชน สี่พัน บาท ต่อหนึ่งคน ทีนี้นักการเมืองอุบาทชาติชั่วก็ไปเขียนว่าต้องอบรม ในพื้นที่ไหน พื้นที่ที่ตนเองมีสสอยู่ ก็ใส่มาเลยครับรายชื่อหมู่บ้านใส่มาเลยใส่มาเลยใส่มาเลย ไอ้เขตเลือกตั้งที่ไม่มีผู้แทนราษฎรเป็นของตนเองก็ไม่ต้องเอามาอบรม เอาเขตที่มีผู้แทนราษฎรของพรรคตนเองนั้น ไปอบรม หมู่บ้านกอหมู่บ้านขอส่งมายี่สิบคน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 หมู่บ้านละยี่สิบคนมานั่งอบรมกัน ค่าอบรม สี่พัน บาท แต่ที่มันชั่วร้าย ชาติชั่วไปกว่านั้น คืออะไรครับ เงิน สี่พัน บาทที่ตั้งไว้อะ มันถึงประชาชนที่เข้ามาอบรมเนี่ย สามร้อย สี่ร้อยบาทไม่เกินนี้ อีก สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย บาทนี่ มันตกเข้าไป พุงของใคร ใครกินเข้าไป สี่พัน บาทต่อหนึ่งหัว ตกมาถึงชาวบ้าน ที่เป็นหัวคะแนนของพรรคการเมืองเนี่ย เอาเข้าไปอบรมเนี่ย สามร้อยบาท ชาวบ้านชาวบ้านได้สี่ร้อย สี่พัน บาทอยู่ที่ไหน นี่ประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองเลวร้ายไป ที่ผมบอกว่าเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือว่า บางหมู่บ้าน บางตำบล เอาชาวบ้านมานั่งถ่ายรูป จ่ายเงินค่าถ่ายรูปไป คนละร้อย คนละสองร้อย แล้วก็ไปรวบรวมบัตรประชาชน ของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนั้นน่ะ ไม่ต้องมาครับ ถ่ายรูปไว้ กลุ่มหนึ่งแค่นั้น มาถ่ายรูปประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ข้าวกล่องกล่องหนึ่ง เงินค่ารถเงินค่าน้ำมันอีก ร้อยหนึ่งบางหมู่บ้านได้สองร้อยแล้วก็กลับ ถ่ายรูปกลับ แล้วก็ขยายผลจากนี่รูปถ่ายถ่ายแล้วแล้วคนมาอบรมก็บัตรประจำตัวประชาชนมาสิครับเต็มไปหมด คนที่เอาบัตรประจำตัวประชาชนก็ เอามาเซ็นรับเงินแต่ได้จริงๆตัวไม่มาได้ร้อยหนึ่ง ท่านทั้งหลายครับ สี่พัน บาทนี่มันกินกันไป สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย เงิน สองพัน ล้าน เงิน สองพัน ล้านนะครับ เข้าพุงสุนัขตัวไหนเนี่ย พันแปดร้อย ล้าน ตกมาหาชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการนี่ สองพัน ล้านนี่จำนวนหลายหมื่นคนเนี่ย ไม่ถึงสองร้อยล้านดี นี่ครับคือความอุบาทชาติชั่ว ก็ต้องดูครับว่าโครงการอย่างนี้เนี่ย พรรคฝ่ายค้านพรรคไหน จะอภิปราย ฉีกให้มันถึงกลืน ให้มันรู้ว่า ไอ้เงินที่มันเป็นของประเทศชาติเป็นค่าธรรมเนียมจากโทรศัพท์เป็นค่าธรรมเนียมจากโอเปอเรเตอร์เป็นค่าธรรมเนียมจากทีวีเนี่ย เขาเอามาใช้ เพื่อพัฒนา แต่ไปหากินกับเรื่องอย่างนี้ ชั่วร้ายที่สุด ต่ำช้ามาก นี่ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายไว้อย่างนี้เอาละครับนี่เกริ่นเฉยๆก่อนที่จะเข้าการอภิปราย ไม่ไว้วางใจ ในวันที่สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้